ครับสวัสดีครับมื้อนี้ได้เมนูนะครับมื้อนี้ มากับแนวหวานๆครับของหวาน นี่ มีเม็ดขนุน ฝอยทองแล้วก็อาลัวแล้วก็ขนมชั้น แล้วก็ทองหยอดครับ มาแซ่บๆครับ กินคู่กับของแท้นี่มันสิเข้ากันบ่ครับนี่ ลองเบิ่ง เดี๋ยวเปิดฉากก่อนเลยเปิดต่อมรับรสก่อน รับความหวานนี่ของหวานกันนี่ใส่เข้าไปครับ อืมลองเบิ่งคำหนึ่ง
Wow.
อืม อืม ออกหวานๆขมๆครับ เข้ากับเพิ่มเข้าไปอีก หมูสั่น อืม กินเร็วสิสะอึก ตัวนี้มันจะหวานกว่าครับ นี่หวานกว่าหมูเลย เอามาขนมอ่ะ แต่ชอบกินแต่นี่เม็ดขนุนครับ อืม ผมอำล้ำ <laughs> มาเลยครับมาลองได้ครับเดี๋ยวก็ไม่เคยลอง บอระเพ็ดกินกับพวก ของหวานนี่แหละหวานหวานเลยนี่ ใส่ไปอีกครับเนี่ย เปลือกไม่ได้ปอก บ่มีหากครับ ผมกินเลยกับทุกอย่าง บอระเพ็ดนะ ถ้าแอปที่อยากให้ กินกับเอียงกับคอมเมนต์มาไว้นะครับ ถ้าจัดได้ก็สิจัดให้นะครับผม บ่หวานสิขึ้นบ่ครับมันจะแค่หวานๆนะ กินแค่นี้พอครับกินหลายบ่ดี นะ นี่ก็เกินลิมิตแล้วครับในการ มันเขิบเนาะ มาเขากินมือละขอพ่อ จะเป็นยาดีครับ หวานกลมกล่อม ส่วนมากตัวนี้ รัดทุกอย่างเลย หวานกันทุกอย่างนี่นี่ หวานเยี่ยม หวานหวานสุดจับ เดี๋ยวมันหวานเกินครับ บ่ค่อยมักหวานแห้งมักหวานพอดี เดี๋ยวคนชอบกินหวานอยู่แต่ว่า พวกนี้กินหลายบ่ได้ นี่คำครับ เอาแค่นี้นะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิสรรพาขมนะครับผมครับสวัสดีครับ